สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทางเรามีเรื่องใหม่มาอัพลงให้เราได้ดูด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องรักวัยเรียนแล้วก็โรแมนติกตลกไปด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ชื่อเรื่องก็คือสุดหล่อจอมหยิ่งสะดุดรักนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูด้วยกันเลยค่ะอ้อแล้วก็อีกอย่างถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามทางช่องของเราแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ตอนที่1ค่ะ ฉันหนีงานแต่งจากเมืองหลวงมาที่เมืองหยุนเฉิง คุณปู่คงหาตัวฉันไม่พบแล้วล่ะ คุณผู้หญิงช่วยอะไรหน่อยสิ อะ ว้าว ผู้ชายคนนี้หล่อจัง นี่มันอะไรกัน ในบ้าไปแล้วเหรอ มาจบคนอื่นตามอำเภอใจได้ยังไง กล้าดียังไงมาตบฉัน เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันไม่สนใจว่านายจะเป็นใคร แต่จะมาจูบคนอื่นมั่วๆแบบนี้ไม่ได้ รีบขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ดีมาก ที่เมืองหยุนเฉินไม่มีใครกล้าตบฉัน เธอ แล้วเข้าเจอ ซื่อทู่ผิงแล้ว บ้าเอ้ย เมื่อกี้ยังใช้การจูบปิดบังได้อยู่เลย เอ๊ะ หา ถูกคนอื่นไล่ตามอยู่เหรอ ไม่ใช่คนดีจริงๆด้วย ยังไม่รีบหนีอีกเหรอ เฮ้อ เธอ ขออย่าได้เจอเธออีกเลย ไอ้บ้า ฉันก็ไม่อยากเจอนายเหมือนกัน เชอะ เชอะ เกี่ยว อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ผมฉัน หยุดนะ ช่วยด้วย ตอนที่2 นาย บ้าเอ้ย ทำไม แค่ฉันจูบเธอ ก็เลยติดใจแล้วตามฉันมางั้นเหรอ ตามนาย ถ้าผมของฉันมันไม่ติดใคร จะตามนายมา หืม เธอแน่ใจนะว่าไม่ได้พยายามทำให้ฉันสนใจ ไม่ได้ตั้งใจทำ ไอ้คนหลงตัวเอง เสียงมาจากทางโน้น พวกแกไปทางโน้น ต้องหาเขาให้เจอ ซื่อทู่ผิงต้องอยู่ที่นี่แน่นอน บ้าเอ้ย คนพวกนั้นตามมาอีกแล้ว ดูท่าคงต้องให้ยายนี่ช่วยแล้ว อะ นายจะทำอะไร เธอคิดว่าไงล่ะ ไอ้บ้า ไอ้ลามก ไอ้นายกล้าเหรอ ร่วมมือกับฉัน ดีๆ พอพวกเขาไปแล้ว ฉันจะปล่อยเธอ ไม่อย่างนั้น ฉันกล้าทำจริงๆด้วย ตกลง ฉันยอมร่วมมือกับนาย ดี ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ทำเกินไป ฉันไม่ทำมากเกินไป ให้ร่วมมือกับนายฝันไปเถอะ หลบทัน เธอคิดว่าจะใช้ขาสั้นๆของเธอถีบฉันได้งั้นเหรอ ช่วยด้วยคุณลุง คนที่พวกคุณต้องการตัวอยู่ที่นี่ อ่ะ ยายบ้านี่ อยากตายใช่ไหม ตอนที่3สวยแล้ว เขาโมโหแล้วต้องรีบทำให้เขาใจเย็นลงสักหน่อย พี่ชาย อย่าใจร้อนนักเลย ฉันแค่ร้องไปเลย ดี งั้นวันนี้ฉันก็จะเล่นกับเธอไปเรื่อย อ่ะ ไอ้บ้า นายจับตรงไหนกันแน่ เย้เจอแล้วอยู่ตรงนั้น ฉันแค่แกล้งเธอเล่น จะร้องเสียงดังทำไม ไอ้บ้า มาแกล้งแบบนี้ได้ยังไง เรียบร้อย คนพวกนี้ตามติดจริงๆ ตามไปอย่าให้เขาหนีไปได้ ยายบ้า จำไว้ให้ดี เจอกันครั้งหน้า เธอไม่โชคดีแบบนี้แน่ เบ้นายเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ เชอะขอโทษนะคะคุณผู้หญิง บัตรของคุณถูกระงับไปแล้ว อะไรนะ งั้นฉันจ่ายด้วยเงินสด ต้องเป็นฝีมือของคุณปู่แน่ๆ ฉันแค่หนีจากงานแต่งงานเท่านั้นไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ สวัสดีครับ รบกวนช่วยเปิดห้องเพซิเดนสุดด้วย ค่ะ ได้ค่ะ ว้าว ห้องเพซิเดนสุด นักธุรกิจที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลรุ่นที่2ว้าว คนนี้คือ การ์ดของคุณค่ะ ขอบคุณครับ อะ อะ แย่แล้ว ระวัง คุณเป็นอะไรไหม อืม เอ๊ะ ฉันไม่เป็นไร งั้นก็ดีแล้ว ว้าว คนหล่ออีกคน ดูเหมือนที่เมืองหยุนเฉินจะมีแต่ผู้ชายหล่อๆ เอ๊ะ ทำไมฉันถึงพูดว่ามีอีกคน ตอนที่สี่ นี่มัน ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน หรือว่าฉันจะสลับกระเป๋ากับเขาตรงแผนต้อนรับ นี่มันเบอร์มือถือของฉัน ผู้ชายคนนั้นใช้มือถือของฉันโทรมา ฮัลโหล ดูเหมือนว่าเราจะสลับกระเป๋ากัน คุณอยู่ไหน ฉันจะไปหาคุณ ผมชื่อกู้หนานชี กู้หนานซี ผมอยู่ที่ไนท์คลับเอ็มไพร์ คุณมาหาผมที่นี่สิ ไนท์คลับเอ็มไพร์ ตกลง ไนท์คลับเอ็มไพร์ใหญ่จัง แล้วฉันจะไปหากู้หนานซีที่ไหนอ่ะ สาวน้อย ระวังหน่อยสิ ขอโทษค่ะ คิดว่าแค่คำพูดขอโทษ แล้วฉันจะปล่อยเธอไปงั้นเหรอ อะ สาวน้อยมาเล่นสนุกกันก่อนสิ ไม่อย่างนั้นจะฝันไปเถอะ กล้าดียังไง มาลวนลามฉัน อ้า มือฉัน มือฉันจะหักแล้ว ไปให้พ้น อย่าคิดลงดีกับป้าป๋า ใครคือป้าป๋า อา จับเธอ แย่แล้ว มาแค่คนเดียวฉันไม่กลัว แต่มาเป็นกลุ่มฉันสู้ไม่ไหวจริงๆ ทำไงดี เธอกล้ามากนะ มาบอกว่าเป็นป้าป๋าของพวกเรา เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเรียกป้าป๋าเอง มากวนโมโหพวกเรา วันนี้ใครก็ช่วยเธอไม่ได้ หนวกหู ใครมาเอะอะโวยวายอยู่ข้างนอก เอ๊ะ นั่นมันซื่อทู่ผิง ผู้มีอิทธิพลของเมืองหยุนเฉิน เอ๊ะ ตอนที่5เธอ ผู้หญิงคนนี้รู้จักกับซื่อทู่ผิง เขาเป็นผู้มีอิทธิพลของเมืองหยุนเฉิน รีบหนีเร็ว อย่าไปยุ่งกับเขา หยุด ใครบอกให้พวกนายวิ่ง พวกนายอยากจะทำอะไรก็ทำ หืม หา เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นายยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ใจแคบจริงๆ ไม่ช่วยแล้วยังทำให้เรื่องแย่ลงอีก หา ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เราควรทำตามหรือไม่ สัญชาตญาณของฉันบอกว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่ทำต่อ คุณชายซื่อถูจะโกรธหรือเปล่า กลุ่มคนนี้ดูเหมือนจะกลัวไอ้บ้าซื่อถูเอามากๆ ถ้างั้น คุณซื่อถู ฉันรู้ว่าเมื่อวานนี้ฉันทำให้คุณไม่พอใจ คุณ แต่พวกเราก็ได้ออกกำลังจะขออภัยค่ะทุกคน แต่พวกเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยกันอย่างหนักหน่วงไปแล้ว คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เมื่อคืนนี้ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง ตื่นเต้นจัง ว้าว เธอยังกล้ามาพูดถึงเรื่องเมื่อวานอีก สรุปว่าตอนนี้เธอจะขอโทษฉันไหม ผู้หญิงคนนี้รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้ว เอาล่ะ ถ้าเธอขอโทษฉันต่อหน้าสาธารณชน ฉันจะยกโทษให้เธอสักครั้ง เฮ้อ ให้ตายสิ อย่าทำเป็นคนอื่นคนไกลสิ หมัดเล็กๆทุบหน้าอก เมื่อวานที่ถูกไล่ตามอย่างน่าตื่นเต้น สนุกไหม เธอ จริงๆเลย พอใส่กางเกงเสร็จก็ทำเป็นไม่รู้จักกันแล้ว พอใส่กางเกงเสร็จก็ทำเป็นไม่รู้จักกันแล้ว ฮะ ตอนที่6 เธอเป็นผู้หญิงของคุณชายจริงๆ พวกเขาเป็นแค่คู่รักที่ทะเลาะกันเท่านั้น พวกเราไม่กล้าไปยุ่งกับผู้หญิงของคุณชายซื่อถูหรอก รีบไปกันเถอะ เอ๊ะ พวกนาย วิ่งอย่างเร็ว กลับมา กลับมานะ ใครอนุญาตให้พวกนายไป รีบกลับมาจัดการผู้หญิงคนนี้ให้ฉันเดี๋ยวนี้ กลับไปล้อเล่นหรือเปล่า จะกลับไปให้คุณมาถลุงหนังพวกเราหรือไง คุณชายซื่อถูเข้าถึงบทบาทจริงๆ ยังคงแสดงอยู่ ตอนนี้ฉันสามารถไปคุยโม้กับคนอื่นได้แล้วว่าฉันเคยลวนลามผู้หญิงของคุณชายซื่อถู <laughs> อย่าคิดว่ารวยแล้วจะแกล้งฉันได้ ฉันฉลาดกว่านั้นเยอะ บ๊ายบาย พวกนาย เรียบร้อย หยุด เธอจะไปทั้งแบบนี้ งั้นเหรอ นายจะทำอะไร เธอบอกว่าเมื่อวานเรามีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น มาคิดดูแล้วมันก็ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ อะ ในเมื่อเธอบอกว่าพอฉันใส่กางเกงเสร็จก็ทำเป็นไม่รู้จักกัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่ทำตามความปรารถนาของเธอได้ยังไง เฮ้ย ขอเตือนไว้ก่อน อย่าทำอะไรบ้าๆนะ น่าตื่นเต้นไหม มันน่าตื่นเต้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่า น่าตื่นเต้น ตื่นเต้นจริงๆ ทำไมพวกเราไม่ทำสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ อะ รีบหนีอย่างเร็ว คิดจะลวนลามฉัน นายยังอ่อนเกินไป ยายผู้หญิงบ้า คิดไม่ถึงว่าจะกล้าทำแบบนี้ ครั้งนี้ฉันประมาทเกินไป เข้ามา คุณชายซื่อถู ปิดล้อมไนท์คลับให้หมด แม้แต่ยุงก็อย่าให้ออกไปได้ ฉันต้องการจะจับยายบ้าให้ได้ ครับ เฟิง เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงวุ่นวายแบบนี้ นานสิ นายมาพอดี มาจับยายผู้หญิงบ้านั่นกับฉัน หืม ผู้หญิง